สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักทุกคนเจอกันกับตุ้ยเช่นเคยค่ะเพื่อน วันนี้ตุ้ยอยู่คนเดียวอีกแล้วค่ะเพื่อนก็อดที่จะบ่นสามีไม่ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้สามีไปทำงานบ่อยเหลือเกินค่ะไม่มีเวลาให้เราไม่มีเวลาให้ ลูกๆเลยค่ะเดือนที่ผ่านมา ก่อนอื่นตุ้ยจะขออนุญาตเพื่อนๆทำกับข้าวไว้ด้วยค่ะ เดือนที่ผ่านมาเขาไปทำงานแค่10 วันเองค่ะเพื่อน แต่เดือนนี้ 15 วันค่ะเพื่อน15 วันตุ้ยก็เลยอดที่จะบ่นเขาไม่ได้ค่ะเพื่อน เพราะว่าเขาไปทำงานเกินที่ กำหนดไว้นั่นเองค่ะ พูดไปแล้วแต่ละเดือนก็ไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนบางเดือนก็10 วัน11 วัน12 วันอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเดือนนี้เยอะกว่าที่เคยบินมานั่นเองค่ะเพื่อน15 วันค่ะ นี่ก็เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไมตุ้ยบ่นให้เขาค่ะ ขออนุญาตทำกับข้าวไปด้วยค่ะเพื่อน เพราะว่าวันนี้อยู่คนเดียวค่ะต้องรีบทำกับข้าวค่ะเดี๋ยวลูกๆก็กลับมาแล้วค่ะ แล้วทำไมสามีของตุ๋ยบินบ่อย เกินกว่าที่กำหนดล่ะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้พนักงานไม่พอค่ะเพื่อนเพื่อนจำได้ไหมคะตั้งแต่ตอนที่โควิดระบาด หลายบริษัท หลายโรงงานเขาก็ ยังไงคะเขาก็พยายามค่ะพยายามที่จะให้มันไปรอดแต่บางบริษัทก็ไปไม่รอดนั่นเองค่ะ แล้วบริษัทที่สามีของตุ๋ยทำก็คือสายการบินนั่นเองค่ะเพื่อนก็เหมือนกันค่ะก็แย่เหมือนกันค่ะ และที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้จ้างพนักงานค่ะเพื่อน เขาบอกว่าแล้วแต่ความสมัครใจค่ะเขาให้คนละ3,700,000ค่ะเพื่อน3,700,000เพื่อที่ว่าให้คุณออกไปจาก ที่บริษัทแห่งนี้ ตอนนั้นสามีของตุ๋ยเขาก็ได้บอกตุ๋ยเช่นกันค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาค่ะแต่ถ้าให้6 ล้าน <laughs> เขาบอกว่าเขาจะเอาค่ะเพื่อนแล้วใครจะยอมจ่ายคะ6 ล้านคนเดียวเขาให้คนละ3,700,000ค่ะเพื่อที่ว่าให้คุณพ้นจากการเป็นพนักงานของเขาค่ะเขาไม่ได้ไล่ออกค่ะอันนี้แล้วแต่ความสมัครใจค่ะ และก็มีพนักงานไม่น้อยเลยค่ะที่ เอาสิทธิ์นี้ค่ะเพื่อนก็คือเอาเงินจำนวน3,700,000นี่เองค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็อย่างที่เพื่อนๆรู้ค่ะ ก็คือ สายการบินเกือบสายการบินเขาก็ปิด ส่วน ทางบริษัทก็ ถ้ายังไงคะถ้ามีพนักงานเยอะก็คือจะไปไม่รอดค่ะเพื่อนเขาก็เลย ถามพนักงานว่าใครสมัครใจจะออกไหมเขาจะให้3 ล้าน 7ค่ะ ก็แน่นอนค่ะเพื่อนคนที่ ใกล้จะเกษียณแล้วก็คนที่เข้าใหม่เขาเอาเยอะมากๆเลยค่ะ และ ปัญหาที่ตามมาก็คือตอนนี้ ช่วงซัมเมอร์ค่ะเพื่อน ขาดพนักงานค่ะ เพราะว่า ช่วงซัมเมอร์จะมี ลูกค้าเยอะค่ะเพื่อน มีลูกค้าเยอะแล้วทีนี้พนักงานก็ไม่พอค่ะ ปัญหาก็จะตกอยู่ที่พนักงานที่เหลือค่ะเพื่อนก็เลยต้องทำ OT ด้วยค่ะ ก็คืออย่างที่ Tui บอกเพื่อนๆไปก่อนหน้านั้นค่ะว่าเดือนที่ผ่านมาทำงานแค่10วันค่ะเพื่อนบางเดือน11 12 13วันอะไรก็ว่าไปแต่เดือนนี้15วันค่ะเพื่อน Tui ก็เลยอดที่จะบ่นสามี Tui ไม่ได้ค่ะว่าทำไมเดือนนี้คุณทำงานเยอะจังก็ได้บอกเหตุผลกับ Tui ค่ะว่าทำไม Tui ก็รู้ค่ะแต่เนาะคนเราเพื่อนผู้หญิงเราค่ะ พอได้1ก็จะเอา2พอได้2ก็จะเอา3อย่างนี้เลยค่ะ คือพูดไปแล้วก็บ่นก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนเพราะว่า ก็แค่ อยากให้เขาอยู่กับเราอยากให้เขาช่วยเลี้ยงลูกแค่นั้นเองค่ะก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เราก็รู้ค่ะว่าช่วงนี้พนักงานเขาขาดค่ะ แต่พอเราบ่นไปบ่นมาเขาก็ <laughs> บอกกับ Tui ว่าถ้างั้นเธอก็ไปเปลี่ยนสัญชาติเลย Tui ก็งงค่ะทำไม Tui ต้องไปเปลี่ยนสัญชาติหรือไม่ก็เพิ่มอีกสัญชาติหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะเอาไปทำงานด้วย เขาบอกว่าถ้า Tui มีสัญชาติเยอรมนีก็คือสัญชาติของคนที่นี่เขาจะเอา Tui ไปทำงานด้วยค่ะเพื่อน แล้วถามว่าสัญชาติไทยทำงานที่นี่ได้ไหมสัญชาติไทยมันก็ต้องเริ่มจากที่เมืองไทยค่ะเพื่อนก็คือเริ่มบินจากที่เมืองไทยนั่นเองค่ะแต่ถ้าเรามีสัญชาติของคนเยอรมันก็คือเราสามารถบินจากที่นี่ได้เลยเขาบอกว่าเธอไปเปลี่ยนสัญชาติได้แล้วเดี๋ยวฉันจะเอาเธอไปทำงานด้วย พูดแค่นี้ค่ะเพื่อนไล่เราไปเปลี่ยนสัญชาติเลยค่ะถ้าพูดแรงกว่านี้ไม่ใช่จะไล่เรากลับบ้านเลยเหรอคะ ยินดีค่ะเพื่อนอยากกลับบ้านมานานแล้วค่ะไม่ได้กลับมาเกือบจะ3 ปีแล้วค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่โควิดระบาดค่ะเพื่อน Tui และครอบครัวก็เลยไม่ได้กลับบ้านมาเกือบ3 ปีแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูปีนี้ค่ะเพื่อนว่า Tui และครอบครัวจะได้กลับบ้านไหมอันนี้ก็เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไม Tui บ่นเขาเพราะว่า Tui อยากกลับบ้านด้วยนั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเขาไปทำงานเยอะอย่างนี้แล้วเราจะได้กลับบ้านกลับเมืองไทยกันเหรอคะ ถ้าเพื่อนๆถามว่าไม่ดีหรอที่สามีมีงาน มีเงิน ดีค่ะดีมากๆ แต่ก็ยังไงคะผู้หญิงเราค่ะเพื่อนบ่นไปงั้นเลยค่ะ ก็คือบางทีไม่มีเรื่องไม่มีอะไรก็บ่นไปงั้นค่ะ เพื่อที่ว่า ยังไงคะให้เราได้บ่นนิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อนก็เป็นสาเหตุค่ะ ที่เขาไล่ Tui ไปเปลี่ยนสัญชาติค่ะเขาบอกว่าเธอไปเปลี่ยนสัญชาติ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปบินด้วยเขาบอกงี้ค่ะ ก็พูดไม่ออกค่ะ ในเมื่อเขาไล่เราไปเปลี่ยนสัญชาติแล้วก็คือโอเคค่ะ เงียบไปสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาบ่นใหม่ค่ะเพื่อน เป็นความตลกของสามี ของ Tui ค่ะเพื่อน Tui ก็บ่น ไปแค่นั้นเลยค่ะเพื่อนก็ได้แต่บ่นค่ะ เขาก็ ขอโทษ Tui ค่ะ ขอโทษด้วย เพราะว่าเธอก็รู้ว่าทางบริษัทของฉันมันตอนนี้มันขาดแคลนพนักงาน พนักงานที่เหลือก็ต้องทำงานเยอะ ก็ต้องทำโอทีอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อน ถามว่าเขาได้เงินเดือนเยอะไหม เขาก็ได้เงินเดือนเยอะค่ะเพื่อน แต่ว่า อย่างว่าค่ะ เดือนที่ผ่านมาเขาทำไม่เยอะ พอเดือนนี้เขาทำเยอะเราก็เลยอดที่จะบ่นเขาไม่ได้ค่ะ แต่ก่อนตอนที่ เรายังไม่มีลูกค่ะเพื่อนเขาก็เคยพา Tui ไป เขาเรียกว่ายังไงคะเขาจะมีบริษัทที่เขารับ สอน สำหรับคนที่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสค่ะเพื่อนๆ ก็คือตอนนั้น Tui อยู่ที่เมืองไทยค่ะก็พา Tui ไปค่ะ ที่เมืองไทยเขาจะรับ คนที่จบปริญญาตรีขึ้นไปค่ะ แต่ตอนนั้น Tui จบแค่ม.6 เองค่ะ เขาก็บอกว่าตอนนั้น Tui ยังพอมีเวลาค่ะ คือไปได้ แต่ว่าที่เมืองไทยอยากค่อนข้างจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาดูหมดเลยค่ะ ส่วนสูงน้ำหนัก สมดุลไหมสวยไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ที่นี่ถ้าคุณ ได้สัญชาติของ คนที่นี่ค่ะ ก็คือประเทศเยอรมันค่ะ ถ้าได้สัญชาตินี้ ก็คือถึงจะสวยไม่สวยน้ำหนักสมดุลไม่สมดุลเขารับ เพราะว่าเขาบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำงานนี้ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องสวยเลิศหรูดู perfect อะไรประมาณนั้นค่ะเพื่อนไม่ต้องแบบว่าหุ่นดีอะไรอย่างนั้นค่ะ ที่นี่เขารับค่ะ ภาษาต้องได้ค่ะ ภาษาอังกฤษค่ะเพื่อน พื้นฐานค่ะก็คือภาษาอังกฤษค่ะ เราต้องได้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนนี่ก็เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไม Tui บ่นให้สามีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เขาทำงานเยอะค่ะเพื่อน อย่างที่ Tui บอกเพื่อนไปก่อนหน้านั้นค่ะ ว่าช่วงนี้พนักงานเขาไม่พอค่ะ สามีของ Tui ก็เลยต้องทำงานเยอะเป็นพิเศษค่ะ และก็โชคดีค่ะที่ มีงานทำถ้าว่าไปแล้วค่ะเพื่อนมีเงิน ก็ถือว่าเงินก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ผู้หญิงเราเนาะเพื่อน ถ้าได้หนึ่งก็จะเอาสองถ้าได้สองก็จะเอาสามอย่างนี้เลยค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ โอเคค่ะเพื่อนเอาเป็นว่า Tui ขอพอแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่นให้สามีค่ะ เพราะว่าสามีไปทำงานบ่อยเหลือเกิน ไม่มีเวลาให้ Tui ไม่มีเวลาให้ลูกๆ เขาก็เลยไล่ Tui ไปเปลี่ยนสัญชาติค่ะ แต่ไม่ใช่อะไรนะคะ เขาจะเอา Tui ไปทำงานด้วยค่ะ Tui จะได้ไม่บ่นเขาค่ะเพื่อน แต่มันก็ ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ค่ะ แต่อย่างว่า Tui ก็ต้องดูแลลูกๆค่ะ เพราะว่าลูกๆก็ยังเด็กอยู่นั่นเองค่ะเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามที่ให้กำลังใจ Tui มาตลอดค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับ Tui ช่องเล็กๆ ช่องเมียฝรั่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบ่นสามีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ